สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรักศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ทาโร่และไพ่ออราเคิลแม่หมอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะจ๊ะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์เลยนะที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะหากใครสนใจ พลังงานคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ตามรายละเอียดใต้ description นี้ การดูดวงโดยรวมนะแม่หมอพูดเสมอว่าคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้นะระหว่างตัวตนของคุณและเขาแม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆพลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ วันนี้แม่หมอจะทำคลิป Random for You รักออนไลน์ตอนจบ ถึงเวลาเจอตัวจริงคุณคือทุกสิ่งจากนี้และตลอดไป ฝั่งจิตวิญญาณลูกดวงของแม่หมอนะ วันนี้แม่หมอใช้ไพ่ชุด Angels Tarot 10 ใบ Keeper Fortune Telling Oracle 5 ใบ พลังงานนะของใครอีกคนที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นี้นะจ๊ะ แม่หมอใช้ไพ่ชุด Gregory Scott Tarot 10 ใบ The Romance Angel Oracle 5 ใบ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าไพ่ทั้งหมดมีอะไรบ้างค่ะ ไพ่ทั้งหมด 15 ใบนะคะ ในฝั่งตัวตนของคุณนะ จิตวิญญาณลูกดวงของแม่หมอคุณได้ไพ่ The Hermit Six of Pentacles Nine of Wands The Star Justice Temperance Death Five of Pentacles Five of Wands Eight of Pentacles Wealthy Man False Person Sun Devil Martial Man Coffin ไพ่ทั้งหมด 15 ใบนะคะ ในฝั่งตัวตนของใครอีกคนหนึ่งนะ เขาได้ไพ่ Two of Swords Four of Pentacles Five of Pentacles Nine of Swords Page of Cups Justice Queen of Swords Page of Wands Knight of Wands King of Swords Wedding Forgiving and Learning Passion Healing Family Issue Past Life Relationship Random for You หัวข้อในวันนี้นะคะ รักออนไลน์ตอนจบ ถึงเวลาเจอตัวจริง คุณคือทุกสิ่งจากนี้และตลอดไป ภาคต่อนะจ๊ะจากรักออนไลน์ตอนแรกนะ หลังจากที่คุณสองคนเนี่ย คุยกันนะคบหากันผ่านสื่อโซเชียลโลกออนไลน์มาเป็นระยะเวลาหนึ่งนะที่มีความรู้สึกว่าต่างคนต่างมั่นใจและมีความรู้สึกว่าเป็นความรักชอบพอ อยากให้ความสัมพันธ์รุดหน้าชัดเจนมากขึ้น เมื่อถึงวันเวลาที่คุณและเขานะมีโอกาสที่เหมาะสม เขาเดินทางมาหาคุณ การนัดเดท การพบเจอกันครั้งแรกก็เกิดขึ้น เวลาที่คุณเจอกันตัวจริงนะ คุณเองอะ จากที่คุยกันในโลกออนไลน์นะ สนุกสนานเฮฮาพูดเก่งพูดเยอะ แต่ว่าพอเจอตัวกันจริงๆเนี่ย คุณกลายเป็น The Hermit เฉยเลยนะมีความนิ่งเงียบไม่ให้เขาเนี่ยเข้ามารับรู้ความรู้สึกหรือหัวใจคุณได้เลยมีเกราะกำแพงนะกั้นเขาอย่างหนาเลยทีเดียวคุณรู้สึกว่า คุณเขินอายคุณรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจในตัวเองเลย คุณนะมีความรู้สึก temperance ความรู้สึกเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากกว่าตอนที่คุยกันนะสื่อสารกันในโลกออนไลน์ คุณรู้สึกว่าคุณ หวาดกลัวคุณรู้สึกว่าตัวเองอ่ะดีไม่พอเพราะอะไรเพราะว่าเขาเนี่ย wealthy man เขามาแบบร่ำรวยเป็นเศรษฐีอ่ะคุณไม่คิดว่าเขาจะมั่งคั่งร่ำรวยถึงเพียงนี้ คนคนนี้นะที่คุณออกเดทด้วยเนี่ยเขาร่ำรวยจัดว่าเป็นเศรษฐีเลยทีเดียวนะจนคุณตกใจคุณรู้สึกประหม่าคุณรู้สึกว่า คุณน่ะไม่เหมาะสมคู่ควรเลยคนคนนี้มาแบบรวยของแท้นะจ๊ะรวยหัวจรดเท้ารวยแบรนด์เนมรวยรถหรูรวยของจริงคุณน่ะตกใจสตันเลยทีเดียวรู้สึกว่าเดี๋ยวก่อนเบรกก่อนนะความสัมพันธ์หัวจิตหัวใจขอทบทวนก่อนผู้ชายที่มั่งคั่งร่ำรวยถึงเพียงนี้จะมาชอบคุณจริงๆหรอหวังผลประโยชน์อะไรไหมหรือว่าแค่กิ๊กกักกับคุณหวังเรื่อง18บวกโอ้คิดสารพัดสารเพนะจ๊ะ false person เมื่อคุณเจอเขาแล้วเนี่ย พ่อหนุ่มอินทรีแดงนะจ๊ะเนี่ยทั้งหล่อทั้งรวยเนี่ย ไพ่ใบนี้แปลว่าตัวปลอมคุณโกหกเขาอ่ะคุณแสดงออกตรงข้ามกับหัวใจคุณไม่พูดความจริง คุณนะแสดงกิริยาที่เมินเฉยนิ่งเฉยต่อเขามากๆแล้วคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุณน่ะจะต้องทบทวนใหม่ Sudden Wealth คุณคิดเลยนะน้อยเนื้อต่ำใจเลยว่าไพ่ใบนี้แปลว่าร่ำรวยอย่างกระทันหันอยากจะถูกลอตเตอรี่เลยนะในงวดต่อไปนะจ๊ะเนี่ยงวดวันที่1ที่จะถึงนี้นะจ๊ะคุณคิดในใจนะขอให้ฉันนะถูกหวยรางวัลที่1นะมีสัก6ล้าน12ล้าน เขารวยขนาดนี้ฉันไม่คู่ควรเลยฉันเป็นแค่คนที่ฐานะปานกลางอยากจะรวยอย่างกระทันหันขึ้นมาเลยความคิดคุณน่ะนะ คนคนนี้คุณรู้สึกว่าเขาเนี่ย Mature Man เขาเป็นผู้ใหญ่มากเขาดูสุขุมเขาดูนิ่งบุคลิกภาพดีหล่อรวยโอ้ยทำไมเนี่ยนะคนที่ perfect ขนาดนี้ถึงได้มายืนอยู่ตรงหน้าคุณได้คุณมีความรู้สึกว่า คุณสับสนลังเลใจคุณน่ะทะเลาะกับตัวเองอะสมองกับหัวใจคุณน่ะนะคัดค้านแล้วบอกตัวเองว่า อย่าพึ่งที่จะเดินหน้าในเกมความสัมพันธ์นี้เลยแต่หัวใจคุณนะก็รักเขาแล้วอะยิ่งรักเขาไปใหญ่เลยไม่ได้พบเจอแต่สมองคุณเนี่ยตีกันค้านกับหัวใจตัวเองเนี่ยหยุดก่อนคิดก่อน เขารวยขนาดนี้เขา perfect ขนาดนี้นะแล้วคุณมีข้อดีตรงไหนเนี่ยที่เขาจะมารักมาชอบคุณเขาจริงใจหรือเปล่านะโอ้โหเนี่ยนะสมองกับหัวใจคุณนะเครียดคิดมากวิตกกังวลอย่างมากที่สุดเลย คุณรู้สึกนะว่าคุณกดดันมากๆจากสภาวะการและการนัดเดทแรกแล้วก็เจอเขาครั้งแรก คุณรู้สึกอึดอัดใจ คุณรู้สึกว่ามีช่องว่างมากมายเลยอะที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่คู่ควร คุณไม่เหมาะสม ความอึดอัดใจเนี่ยนะ คุณอยากจะรีบกลับบ้านเลย อยากจะทำให้การนัดเดทครั้งแรกมันผ่านไปไวๆ อยากจะขอตัวเขากลับบ้านเดี๋ยวนั้นเลย เดท คุณอยากจบสิ้นเดทวันนั้นอย่างรวดเร็ว และคุณอยากจะยุติความสัมพันธ์ เพราะคุณน่ะรู้สึกว่าคุณน่ะ ด้อยกว่าเขาน่ะนะไพ่6เหรียญไพ่ใบนี้แปลว่าเขาอะดูมีอำนาจวาสนา มีบารมี มีความเมตตา มีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วเนี่ยคุณเปรียบเทียบตัวเองแบบเนี้ยนะ เหมือนคุณเนี่ยเป็นยาจกเนี่ย แล้วเขาเนี่ยเป็นเศรษฐีผู้มั่งคั่ง อีกอย่างหนึ่งนะ คุณเป็นคนมีอีโก้ คุณรู้สึกว่าไม่อยากจะให้เขามารู้สึกว่า คุณชอบเขาเพราะว่าเรื่องฐานะการเงินหรือว่าความร่ำรวยมั่งคั่งที่เขามี ในเมื่อคุณน่ะเป็นคนฐานะปานกลางและดูด้อยกว่าเขา คุณเองก็ไม่อยากที่จะสานต่อในความสัมพันธ์นะ อันเนี้ยคุณคิดเองเออเองนะ แล้วก็มองตัวเองว่าไม่เหมาะสมคู่ควรในเรื่องสถานภาพทางการเงินกับเขา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเถิดนะ เขาอะ เป็นคนในฝันของคุณอย่างแท้จริง คุณรู้สึกว่าเขาเป็นผู้หญิงในฝัน ผู้ชายในฝันที่หลุดออกมาจากโลกแห่งจินตนาการและมายืนอยู่ตรงหน้าคุณ คุณรักเขาก็แล้วสิ รักเขามากมายสุดหัวใจจริงๆอะ จากที่พูดคุยกันนะในโลกออนไลน์ก็ว่ารักแล้วนะ เมื่อเขามายืนอยู่ตรงหน้าคุณน่ะ คุณไม่อาจเลยนะที่จะสกัดกั้นความรู้สึกหรือว่าบอกหัวใจตัวเองว่าให้หยุดจริงๆ คุณทำได้เพียงแต่บังคับควบคุมร่างกายเท่านั้น คุณรู้สึกว่าสภาวะติดขัดนะ ไพ่ Five of Pentacles 5 เหรียญเกิดขึ้นทั้งสองฝั่งทั้งตัวตนของคุณและเขา คุณทำตัวแบบเนี้ยนะ ปิดกั้นหัวใจตัวเอง มีเกราะป้องกันนะไม่ให้เขาเข้าถึงหัวใจ คุณนะไม่เป็นตัวของตัวเองเนี่ย เขาก็เลยรู้สึกติดขัดไปด้วย เขารู้สึกว่าทำไมเดทครั้งนี้ไม่สนุกเลยนะ เหมือนคุณมีอะไรบางอย่างในหัวใจ แต่คุณไม่ยอมพูดกับเขาไปตรงๆ เขาอะเกิดความรู้สึกติดขัดนะ สภาวะที่รู้สึกว่าคุณคงไม่ได้ชอบเขาหรอมั้ง สาเหตุที่แท้จริงคืออะไรกันแน่นะ ทำไมคุยกันในโลกออนไลน์เนี่ย ก็รู้สึกนะว่าต่างคนต่างรักกัน แต่พอเจอกันเนี่ย เหมือนว่ากลับไม่ได้ไปไม่ถึงอ่ะ เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยได้แต่แอบมองคุณนะ จะทำอะไรให้มากกว่านี้ก็ไม่ได้ ตอนที่เขาเจอคุณนะ คนคนเนี้ย เขารู้สึกว่าเขารักคุณมาก เขารักคุณตั้งแต่แรกพบเจอดูสิเนี่ยนะ ไพ่ใบเนี้ยสี่เหรียญ มือเขาเนี่ยต้องควบคุมสถานการณ์ให้นิ่งเฉย เขาอยากจะโอบกอดคุณ เขาอยากจะจับมือคุณเนี่ย เขาต้องหักห้ามหัวใจแค่ไหน ดูสภาวะอารมณ์เขาสินะ ขัดใจตัวเองมาก อยากจับมือคุณ อยากกอดคุณ แต่ก็ทำได้แค่นิ่งเฉย เพราะคุณน่ะ ทำตัวห่างเหิน ทำตัวเงียบ ทำตัวให้เขารู้สึกว่า โอ้โห เขาเนี่ยนะ คงไม่ใช่แล้วแหละ เขาเครียดมากนะกับการเดทครั้งแรกกับการเจอคุณน่ะ เขาเครียดเลยว่าเขามีอะไรไม่ดีตรงไหน เขาเสีย self เขาขาดความมั่นใจ เขารู้สึกว่าสับสนลังเลใจอย่างมากเลย จากที่เคยคุยกันในโลกออนไลน์ รู้สึกว่าคุณรักเขาแล้วอะแต่พอเจอตัวจริงทำไมอะคุณทำกับเขาแบบนี้เฉยชาเย็นชา มีระยะไม่ให้เขาเข้าประชิดตัวเหมือนมีเกราะบางอย่างนะมาเป็นกำแพงกั้นระหว่างคุณกับเขา คุณกับเขารู้สึกเหมือนกันไพ่ใบที่2คู่ที่2ที่เหมือนกัน Justice ต่างคนต่างตัดสินใจ แต่เหตุผลในการตัดสินใจต่างกันนะจ๊ะ คุณน่ะอยากจะตัดสินใจใหม่เพราะคุณรู้สึกว่าคุณไม่คู่ควร เขาดีเกินไป เขา perfect เกินไป เขาหล่อเขารวย เขาจะมารักคุณจริงๆ หรือคุณเกิดความไม่มั่นใจในตัวเอง คุณเกิดความไม่เชื่อมั่นในตัวเขา แต่เขาตัดสินใจใหม่นะ เพราะเหตุผลว่าคุณไม่ได้รักเขา คุณไม่ได้ชอบเขา เขาเสียใจเนี่ยนะ เหมือนกับดื่มยาพิษเนี่ยใกล้จะตาย ใจจะขาดรอนๆเนี่ย เพราะการกระทำของคุณเนี่ย เขารู้สึกเลยนะว่า โอ้โห ทำไมล่ะ ความรู้สึกในโลกออนไลน์ หรือว่าความรักที่เขารู้สึกว่าคุณรักเขามันไม่จริงเลย หรือความรู้สึกที่คุณมีกับเขาเนี่ย คุณใจร้ายจังเลย ทำไมคุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาอาภัพรักเขาอกหักนะเนี่ยดูสิถูกแขวนคอไปอย่างเงี้ยคุณโหดร้ายมากเลย คุณใจร้ายกับเขาจริงๆ แต่คนคนนี้ไม่ยอมแพ้นะจ๊ะ หลังจากที่เขาเจอคุณเนี่ยนะในเดทวันนั้นในการพบเจอกันครั้งแรก เขามั่นใจมากๆ passion แรงผลักดันอย่างมหาศาลอยากให้เขาอ่ะยิ่งเข้าใกล้ชิดคุณอยากให้เขาเอาชนะจิตใจและทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้ครองคู่ได้ความรักจากคุณ เขาสบตาคุณครั้งแรกนะ เขาเจอคุณตัวเป็นๆตัวจริงครั้งแรก Past Life Relationship เขารู้เลยว่าคุณนี่แหละ คู่แท้จากอดีตชาติที่เขาตามมาพบเจอ คู่รักที่เขาเนี่ยนะ ความรู้สึกเหมือนคุ้นเคยอย่างมาก ตั้งแต่เห็นรูปโปรไฟล์ตอนแรกถึงตอนนี้เขาก็ยังรู้สึกเช่นนี้ไม่เปลี่ยนแปลง เขารู้สึกว่าคุณนี่แหละคือคู่แท้ คู่รักของเขาที่เขารอคอยมานานแสนนานจริงๆ แต่สิ่งที่คุณทำกับเขาอ่ะทำให้เขารู้สึกว่าเขาน้อยใจเสียใจแล้วก็ต้องทบทวนตัวเองใหม่นะ Healing Family Issue ความหมายแบบนี้อาจหมายถึงว่า คนคนนี้อาจเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะ มีตำหนิมีลูกติดมาแล้ว เขาก็เลยหาเหตุผลว่าคุณไม่ชอบเขาเพราะว่าเขามีลูกติดหรือเปล่า เขาก็เยียวยาหัวใจตัวเองนะ แล้วก็พยายามที่จะทำให้คุณได้เข้าใจนะว่า เรื่องลูกไม่ได้มีผลอะไรนะ เขามั่งคั่งร่ำรวยมากพอที่จะดูแลลูกแล้วก็มีชีวิตความรักแล้วก็รักคุณได้ อย่างที่ไม่ขาดตกบกพร่องต่อหน้าที่ใด แต่ถึงอย่างไรคนคนนี้เขาก็ไม่ยอมแพ้นะ เขาจะรอให้คุณน่ะติดต่อสื่อสาร เขาจะรอให้คุณน่ะพูดความจริง เผยความรู้สึกในหัวใจที่แท้จริง อย่างไรเขาก็จะรอคอยไม่ว่าจะนานเพียงใด เขาก็จะรอให้คุณมั่นใจในตัวเขา ถึงแม้ว่าคุณน่ะจะแสดงออกว่าคุณอยากจบสิ้นในความสัมพันธ์กับเขานะ แต่เขาไม่มีวันนะที่จะเลิกลาห่างไกลหรือห่างหายไปในความสัมพันธ์อย่างแน่นอน คนคนนี้นะยิ่งจะสู้กับคุณนะ ใช้ความจริงใจ ใช้ความจริงจังทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะให้คุณได้เห็นหัวใจว่าเขาอะรักคุณจริงๆ Page of Cups คนคนนี้เขารักคุณนะ เขาให้หัวใจคุณตั้งแต่ยังไม่เจอตัวจริงแล้ว แต่คุณดูไพ่ใบนี้นะ กุหลาบที่เขาถือเนี่ย มันเหี่ยวแห้งโรยลากีบร่วงหล่นแล้ว คือเขาต้องรอคอยคุณนะด้วยระยะเวลาที่ยาวนาน คุณไม่ยอมเปิดเผยหัวใจ ไม่ยอมให้เขาเข้าถึงชีวิตของคุณได้อย่างง่ายดาย คนคนนี้เขาต้องใช้ความอดทนอย่างมาก แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะ King of Swords เขามั่นใจแล้วว่าคือคุณนี่แหละ คนที่เขารัก คนที่เขาอยากรุดหน้าในความสัมพันธ์ ชัดเจนในทุกสิ่งทุกอย่าง เขาอยากแต่งงานกับคุณนะ ตั้งแต่แรกเห็นในโลกออนไลน์จนเห็นตัวจริง ความคิดเขาเนี่ยยิ่งมั่นใจมั่นคงไปกว่าเดิมว่าคุณนี่แหละคือคู่แต่งงานคนต่อไป คือสามีคือภรรยาของเขา เขาอยากแต่งงานกับคุณ สิ่งนี้คือความรัก เขามั่นคงในใจตัวเองนะ เขาซื่อสัตย์ เขาจะไม่มีใคร เขาจะให้โอกาสตัวเอง และเขาก็อยากให้คุณน่ะเรียนรู้เขาให้มากๆนะ ถ้าเขาทำอะไรผิดไปก็ให้โอกาสเขาหน่อย และอีกอย่างหนึ่งคนคนนี้เขาคิดว่าคุณรับเขาไม่ได้ เพราะว่าเขาอาจจะมีครอบครัวมันแล้ว หรือว่ามีลูกติดก็เป็นไปได้นะ เขาเองเนี่ยไม่รู้เลยเหตุผลที่แท้จริง เพราะคุณนะไม่บอก คุณเองบอกตัวเองว่าจบเถิดนะ คุณกับเขาแตกต่างกันเกินไป คอฟฟินโลงศพ เศร้ามากมายเลยทีเดียวนะ เมื่อเจอกันแล้ว คุณเองคิดเองเออเอง เศร้าเองนะจ๊ะ อยากจบเองนะจ๊ะ โกหกเขาสารพัดเลย แล้วก็เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไปอย่างมาก จากที่จ๊ะจ๋ากันนะในสื่อโซเชียลเจอกันตัวจริงปุ๊บ คุณนะเปลี่ยนไปเลยนะ คุณ ตีตัวออกห่าง คุณคุยกับเขาไม่เหมือนเดิมอะนะ คุณทำให้เขารู้สึกว่า คุณไม่ได้รักไม่ได้ชอบเขา เขาเครียดมากนะในความสัมพันธ์นี้ แต่เขาก็ยังอยากให้คุณน่ะเปิดใจยอมรับ และอยากให้คุณพิจารณาหัวใจเขาอีกครั้ง คุณเองนะ ใช้วันเวลาที่ยาวนานในการที่จะทบทวนหัวใจตัวเองและดูพฤติกรรมของเขา จนคุณรู้สึกว่า ความรักครั้งนี้นะ เขาอะสามารถเอาชนะใจคุณได้และดูไพ่ใบนี้สินะ ผู้หญิงคนนี้แก่ชรา กว่าจะมั่นใจ กว่าเขาจะทำให้คุณมั่นคงมั่นใจได้ ว่าเขาเนี่ยรักคุณอย่างจริงจังจริงใจ ไม่ได้คิดแค่เรื่อง 18 บวก หรือว่ามารักเล่นๆน่ะ คุณนะให้เขาพิสูจน์ตัวเองยาวนานเลยทีเดียวนะ แต่สุดท้ายแล้วคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกัน คนที่เคยหลอกลวงในความรู้สึกว่าไม่ได้รักไม่ได้ชอบเขา คนที่เคยพูดไม่จริงนะ พูดเท็จว่าคุณไม่ได้มีหัวใจ สุดท้ายแล้วคุณนะตกหลุมรักเขาตั้งแต่เห็นรูปโปรไฟล์เช่นกัน และก็ตกหลุมรักอย่างมากเมื่อพบเจอตัวจริง สิ่งนี้คือเรื่องจริงนะ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับหัวใจคุณ และเขาเข้ามาเพื่อเปลี่ยนแปลงหัวใจคนโสดให้มีความรักตลอดไป คนคนนี้เขาสู้ทุกอย่างจนเขาเอาชนะใจคุณได้นะ คุณมั่นใจ คุณรู้สึกตัวเองเป็นคนที่โชคดีมากๆเลย ที่ได้เป็นเจ้าสาวของเขา เจ้าบ่าวของคุณเนี่ยนะ ทั้งร่ำรวยมั่งคั่งเป็นเศรษฐี มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้นำ รูปร่างหน้าตาดี และก็รักคุณอย่างมากมายจริงๆ คุณไม่อยากจะเชื่อโชคชะตาของตัวเองเลยนะ ว่ารักออนไลน์ทำให้คุณได้พบกับคู่แท้ คู่แท้ที่คุณรู้สึกเชื่อมั่นอยู่เสมอเลยว่าคนคนนี้แหละ เป็นคู่แท้จากอดีตชาติที่ตามมาพบเจอรอพบเจอกัน ถึงแม้ว่าจะอยู่ห่างไกลคนละทวีปซีกโลกหรือว่าห่างไกลกันแค่ไหนนะ โลกออนไลน์เนี่ยก็ทำให้คุณได้พบเจอเขาไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งคู่กันแล้วก็ต้องเจอกัน คุณมั่นใจมากๆนะ ว่าการพบเจอเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ถึงแม้ว่าจะเจอกันผ่านสื่อโลกออนไลน์ก็ตาม คุณก็ยังเชื่อมั่นมากๆว่า passion เนี่ยแรงผลักดันอย่างมหาศาลดึงคุณกับเขาผลักกันเข้ามาหากันเนี่ยให้เหมือนไพ่ใบเนี่ยอยากจะโอบกอดอยากจะอยู่ใกล้ชิดกันตลอดไป นี่คือ Random for You ตอนจบนะจ๊ะของรักออนไลน์ถึงเวลาเจอตัวจริง คุณคือทุกสิ่งจากนี้และตลอดไป คุณนะเป็นผู้หญิงและผู้ชายที่โชคดีมากๆ ที่เจอความรักที่แท้จริง เจอรักแท้จากโลกออนไลน์ ไม่สำคัญเลยนะว่าจุดเริ่มต้นจะรู้จักกันจากทางไหน ไม่สำคัญเลยนะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยจะเหมือนความฝันเหลือเกินนะเป็นเดอะสตาร์ไม่รู้เลยว่าเมื่อเจอกันจริงๆแล้วความรู้สึกจะเป็นยังไงมันเหมือนโลกของความฝัน แต่เมื่อคุณสองคนเจอกันจริงๆแล้วนะ ความฝันนี่กลายเป็นจริง คุณกลายเป็นความรัก กลายเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง จากนี้ในชีวิตของเขาและตลอดไป แม่หมอขอจบคำทำนายนะคะสำหรับ Random for You รักออนไลน์ตอนจบ แต่เพียงเท่านี้แม่หมอขอให้พรให้คุณนะ มีความสุขสำเร็จสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงินการงานความรักแม่หมอขอกำลังใจนะด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม และจะกราบขอบพระคุณมากค่ะเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กด skip ข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ